คัมภีร์วิถีเซียน ภาคความวุ่นวายของสำนักสัตตทมิฬ ตอนที่สี่ หุบเขาหลอมกระดูก หัวหน้าเย่ประกาศต่อหน้าเด็กๆว่า พวกเจ้าจงฟังให้ดี ภายในป่าไม่มีเส้นทางเล็กๆ ให้ไปถึงผาหลอมกระดูกของสำนักสัตตทมิฬ ด่านแรกคือป่า ต่อมาคือด่านหิน และด่านสุดท้ายคือการปีนหน้าผา และผู้ที่ไปถึงยอดผาเท่านั้น ที่จะสามารถเข้าเป็นศิษย์สำนักสัตตทมิฬได้ หรือถ้าทำไม่สำเร็จก่อนเที่ยง ถึงแม้ว่าจะไม่ได้เข้าเป็นศิษย์สำนักโดยตรง ก็จะถูกรับเป็นศิษย์ในนามสำหรับผู้ที่มีความสามารถโดดเด่น ฮาร์ลี่ไม่เข้าใจความหมายของคำว่าศิษย์ในนาม เขารู้แค่ว่าต้องเดินไปข้างหน้าและปีนขึ้นหน้าผาเป็นพอ เขามองออกไปเห็นคนอื่นๆที่ดูไม่ค่อยคุ้นสักเท่าไหร่ บนเนินดินมีต้นหญ้าที่กอไม่ใหญ่ไม่เท่ากัน และดูเหมือนว่าจะเดินผ่านได้อย่างง่ายดาย ฮาร์ลี่จ้องมองไปที่คนอื่นๆ และเขาจะไม่ยอมแพ้ให้กับเด็กด้วยกัน จากนั้นบรรยากาศโดยรอบก็เริ่มตึงเครียดมากขึ้น หัวหน้าเย่มองดูพระอาทิตย์ที่กำลังขึ้นพร้อมกล่าวว่า ได้เวลาแล้ว เตรียมตัวออกเดินทางได้ พวกเจ้าไม่ต้องกลัว ศิษย์พี่ของพวกเจ้าจะช่วยปกป้องจากข้างหลังทันทีที่พวกเจ้าได้รับอันตราย ฮาร์ลี่หันไปมองชายหนุ่มที่อยู่ด้านหลัง ที่แท้พวกเขาคือศิษย์พี่ในสำนัก น่าจะเป็นศิษย์ที่ถูกคัดเลือกเข้ามาแล้ว และถ้าเขาได้ฝากตัวเองเป็นศิษย์ก็จะได้สวมชุดของสำนักเช่นเดียวกันใช่หรือไม่ ขณะที่ฮาร์ลี่กำลังคิดเรื่อยเปื่อยอยู่นั้น เขาพบว่าเด็กที่เหลือคนอื่นๆ ได้มุ่งหน้าเข้าไปในป่าไผ่กันแล้ว เมื่อพบว่าตัวเองถูกทิ้งไว้ข้างหลัง เขาจึงรีบร้อนเดินตามเข้าไปอย่างรวดเร็ว ป่าไผ่แห่งนี้กว้างขวางมาก ขนาดเด็กสามสิบกว่าคนวิ่งเข้าไป ก็แยกกระจายกันไปคนละทิศทาง ด้านหลังของฮาร์ลี่ มีศิษย์ที่ร่างผอมสูงคนหนึ่งตามมาติดๆ ใบหน้าของเขาดูเย็นชา และไม่พูดอะไรสักคำ ฮาร์ลี่รู้สึกหวาดกลัวเล็กน้อย ไม่กล้าที่จะเอ่ยปากคุยกับเขา จึงทำได้เพียงก้าวเท้า โน้มตัวลงเล็กน้อย และวิ่งขึ้นเนินไปอย่างช้าๆ ป่าไผ่แห่งนี้ดูทั่วไปก็เหมือนป่าธรรมดา แต่เมื่อเดินลึกเข้าไปก็จะเริ่มรู้สึกเหนื่อยล้า ขาก็เริ่มหนักขึ้น ฮาร์ลี่จำเป็นต้องใช้แขนดึงลำต้นไผ่พยุงตัวไปข้างหน้า ทำให้ช่วยผ่อนแรงไปได้มาก ฮาร์ลี่อดทนอยู่นาน จนเขาเหนื่อยและทนไม่ไหว สุดท้ายเขาจึงเอาบั้นท้ายทิ้งลงบนพื้นดิน จากนั้นก็หายใจหอบไม่หยุดนาน ฮาร์ลี่หาโอกาสหันหลังชำเลืองมองศิษย์ที่ผอมสูงผู้นั้น แม้ว่าพื้นที่จะสูงชันมากแค่ไหน แต่ศิษย์พี่ท่านนี้ก็ยังยืนนิ่งไม่สะทกสะท้านใดๆ ร่างกายของเขาไม่มีแม้แต่ฝุ่นละอองสักนิดติดอยู่ ช่างเหมือนกับต้นไผ่ที่ยืนตระหง่านกำลังแหงนดูตัวเองอยู่ไม่ไกล หานลี่มองเห็นสายตาอันเยือกเย็นของศิษย์พี่ ในใจก็รู้สึกหวาดกลัว จึงรีบหันหน้ากลับมา และได้ยินเสียงหายใจหอบมาจากด้านหน้าอยู่ไม่ไกล เขาเดาได้ทันทีเลยว่า คนที่รวดเร็วพอกันกับเขา ก็กำลังหยุดอยู่เช่นกัน หลังจากที่หานลี่พักอีกสักครู่ เขาก็เร่งฝีเท้าต่ออย่างรวดเร็ว เนินเขาเริ่มเอียงมากขึ้น แต่เรี่ยวแรงของหานลี่ก็ลดลงทุกที เพื่อพยุงไม่ให้ตัวเองล้ม เขาจึงก้มตัวและคุกเข่าลงไปกับพื้น บังคับให้แขนและขาเคลื่อนไหวสัมพันธ์กัน โชคดีที่เสื้อผ้าของเขาค่อนข้างหนา ไม่อย่างนั้นช่วงบริเวณข้อศอกและหัวเข่าก็คงถูกข่วนจนขาด ที่สุดก็ใกล้จะถึงจุดสิ้นสุดของป่าไผ่เขียวชอุ่มนั้นแล้ว แต่หานลี่ก็รู้สึกว่ายิ่งเดินก็ยิ่งลำบาก จำนวนหินบนพื้นดูเหมือนจะเพิ่มมากขึ้น ขณะที่จำนวนต้นไผ่กลับน้อยลง ถึงตอนนี้จำนวนต้นไผ่มีน้อยลงจนหานลี่ไม่สามารถที่จะใช้ต้นไผ่พยุงตัวสำเร็จ โค้งสุดท้ายหานลี่พิงต้นไผ่ได้แค่ทีละนิดทีละนิด หลังจากที่เดินออกจากป่าไผ่ได้สี่ห้าเก้า เขาก็มองเห็นพื้นที่กว้างใหญ่ไพศาล เบื้องหน้าคือภูเขาหินขนาดมหึมามหึมา ซึ่งปรากฏร่างเล็กๆสองสามร่างอยู่บนนั้น พวกเขาค่อยๆปีนขึ้นไปอย่างช้าๆ โดยด้านหลังมีศิษย์พี่คอยดูอยู่ใกล้ชิด หานลี่ไม่รอช้า เขาจึงรีบมุ่งหน้าไปยังภูเขาหินก้อนนั้นทันที ภูเขาหินขนาดใหญ่นี้เกิดจากการทับซ้อนกันหลายชั้นของหินตะกอน หินบางส่วนเริ่มเปราะถึงขั้นเอามือแตะก็แตกละเอียด แน่นอนว่ายังมีหินแข็งๆกระจายอยู่ หานลี่มีเรี่ยวแรงเหลืออยู่น้อยเต็มที ทั้งสองข้างของขาตอนนี้เต็มไปด้วยบาดแผล เสื้อบริเวณข้อศอกและหัวเข่าแม้จะช่วยป้องกันผิวหนัง ก็มีรอยขีดข่วนและขาดไม่น้อย แม้ว่าแผลจะเล็ก แต่เศษหินได้เข้าไปติดอยู่อีกข้างใน ทำให้เขารู้สึกเจ็บปวดมากยิ่งขึ้น เด็กที่อยู่ด้านหน้าสองสามคน ยิ่งนำเขาไปไกลขึ้นทุกทีทุกที ในใจหานลี่รู้สึกท้อ แต่เมื่อเขานึกถึงคำพูดของพ่อและลุงสาม เขาก็กัดฟันและตัดสินใจที่จะสู้ต่อ ก่อนที่จะออกเดินทางมารับบททดสอบนี้ พ่อและลุงสามได้บอกหานลี่ว่าบททดสอบนี้จะยากลำบากมาก ถ้าไม่ทรหดอดทนจนถึงที่สุดแล้ว จะไม่มีทางได้เป็นศิษย์สำนักสัตตทมิฬได้ ในเวลานั้นเขาไม่เข้าใจว่าจะเข้าสำนักได้หรือไม่ แต่ในใจเขากลับมีแรงผลักดันให้ลุกขึ้นสู้ และเขาจะต้องตามคนอื่นๆให้ทันให้ได้ หานลี่พยายามชะเง้อดูแล้วมองอีก และพบว่าตอนนี้อู่เยินนำคนอื่นๆอยู่ เขามีอายุมากกว่าหานลี่หลายปี และทั้งเคยฝึกวิทยุทธมาก่อน ดังนั้นร่างกายของเขาจึงกำยำมากกว่าเด็กคนอื่นๆ จึงไม่น่าแปลกใจที่เขาจะไปถึงเป็นคนแรก หาลี่หันกลับไปมองข้างหลังอีกครั้ง เขาเห็นเงาคนหลายคนกำลังเคลื่อนไหวอยู่ หาลี่สูบลมหายใจเข้าลึกๆ และเร่งฝีเท้าให้เร็วขึ้นอีก และแม้ว่าเขาจะใช้เรี่ยวแรงทั้งหมดที่มี ก็ยังไม่สามารถนำไปอยู่ข้างหน้าได้ ขณะที่ร่างกายของเขาเริ่มหนักขึ้น สายตาก็เหลือบไปเห็นพระอาทิตย์ที่กำลังลอยขึ้นสูงคราวว่าในยามเที่ยง และตอนนี้อูเยินได้ขึ้นถึงด้านบนของภูเขาหินแล้ว นั่นคือที่ตั้งของยอดผาหลอมกระดูกที่สูงชัน มันสูงประมาณ สามสิบ กว่าฟุต มีเชือกป่านสีเขียวเส้นหนึ่งห้อยลงมาจากยอดผา บนเชือกป่านมีเงื่อนขนาดกำมืออยู่หลายปม และตอนนี้อูเยินกำลังปีนขึ้นบนเชือกเส้นหนึ่งทีละนิด หาลี่มองไปที่อูเยินที่นำอยู่ข้างหน้า ก็รู้สึกท้อแท้หมดกำลังใจ เขารู้ดีว่าเขามีทางตามคนอื่นๆไม่ทันในเวลาก่อนเที่ยง เมื่อความคิดนี้ผุดขึ้น จู่ๆความเจ็บปวดของบาดแผลบนข้อศอกและหัวเข่า ก็ปะทุขึ้นพร้อมกัน แขนและขาไร้เรี่ยวแรง ก้อนหินแค่สัมผัสก็ทำให้เขาลื่นล้มลงมา หาลี่ตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น และรีบเอาตัวเองชิดติดกับภูเขาหินไม่กล้าขยับแม้แต่นิดเดียว ผ่านไปสักครู่จิตใจก็เริ่มสงบ เขาจึงเอื้อมมือออกไป และจับปลายหินที่ยื่นออกมา เขาขยับหินอยู่หลายครั้ง เพื่อมั่นใจว่ามันแข็งแรงดี เขาจึงวางใจ จิตใต้สำนึกบอกให้เขาหันหลังกลับไปดูศิษย์พี่ ในท่าย่อตัวกางแขนทั้งสองข้างออกกว้าง ท่าเดียวกับที่เขารอรับเขาอยู่นั้น ท่ากับเขาในก่อนหน้านี้ไม่ผิดเพี้ยน ฮาลี่รู้สึกโล่งอกอยู่ไม่น้อย ถ้าเขาตกลงมาจริงๆ ความพยายามที่ผ่านมาก็สูญเปล่า หลังจากที่ผ่อนพัก เขาเริ่มขยับไปข้างหน้าช้าๆ ตรงไปยังเชือกที่ห้อยลงมาจากหุบเขา
และในที่สุดก็มาถึงเชือกเส้นหนึ่ง พระอาทิตย์อยู่เหมือนว่าจะอยู่กึ่งกลางของท้องฟ้าแล้ว เหลือแค่ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงก็จะถึงเวลาที่กำหนด เวลาที่อู่เหยียนได้ปีนขึ้นไปถึงด้านบนของหน้าผาได้สำเร็จ และกำลังมองลงมาด้านล่าง ขณะที่หานลี่ปีนขึ้นมาถึงปลายเชือก อู่เหยียนกำลังยกแขนขึ้นพร้อมหัวแม่มือท้าทายไปยังคนที่อยู่ด้านล่าง จากนั้นก็หันหัวเราะอย่างดัง และก็เดินจากไป หานลี่รู้สึกโมโห เขาจึงรีบคว้าเชือกและเริ่มปีนต่อ แต่ทว่าในร่างกายของหานลี่กลับไม่มีเรี่ยวแรงหลงเหลืออยู่ แม้แต่เชือกเขายังจับไว้ไม่แน่น หลังจากที่เขาออกแรงสุดกำลังในการปีนไปถึงปลายเชือก และนั่งพักอยู่บนนั้น เขารู้สึกว่าร่างกายเริ่มอ่อนแรง แต่แรงที่ใช้ในนิ้วก็แทบไม่มี เขาหันกลับไปมองเห็นเด็กจำนวนหนึ่งกำลังนั่งพักอยู่หลังภูเขาหิน พวกเขากำลังหายใจเหนื่อยหอบ ดูเหมือนทุกคนจะใช้แรงสุดท้ายไปจนหมดแล้วเช่นกัน หานลี่ทำได้แค่ยืนยิ้ม และรู้ว่าตัวเองเขาประเมินบททดสอบครั้งนี้ต่ำเกินไป โชคดีที่เขาไม่ได้อยู่หลังท้าย เขาหันไปเห็นศิษย์พี่ผู้เย้ยคนร้ายคนเดิมอยู่ข้างหลัง เขาจึงตัดสินใจเดินหน้าต่อ และถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้ทางปีนได้ถึงก่อนเที่ยงตามที่กำหนด แต่ก็ยังดีกว่าการห้อยอยู่บนเชือกเช่นนี้ หานลี่เลื่อนมือที่เริ่มแข็งคว้าเชือกอยู่หลายครั้ง จนเรี่ยวแรงของเขากลับมา จากนั้นเขาก็ค่อยๆ ขยับตัวไปตามแนวเชือก แต่เวลานี้ มือทั้งสองของเขากลับไม่ฟังคำสั่งใด ๆ และไร้เรี่ยวแรงจับเชือกให้แน่น เขาจึงตัดสินใจลงตรงนั้น